สวัสดีค่ะจากอิตาลีนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เราไปทำงานนะคะ กับเสื้อทำงานร้านอาหารนะคะทำงานร้านอาหารอิตาลีนะคะ ให้ดูเสื้อทำงานนะคะ ชุดดำนะคะ เสื้อกั๊กเข้างาน สิบเอ็ดโมงเช้าเลิก สี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็เข้าอีกกะหนึ่ง หนึ่งทุ่มเลิกสี่เลิกห้าทุ่มนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำงานเปิดกลางคืนนะคะ จันทร์พฤหัสเปิดเฉพาะกลางวันนะคะเอ้ยเปิดกลางวันและกลางคืนแต่เราไม่ได้ไปทำกลางคืนนะคะ เพราะว่าคนมันน้อย เราจะทำแค่วันศุกร์ ศุกร์เย็นเสาร์เย็น อาทิตย์เย็นสามวันสองกะ อาทิตย์หนึ่งก็ทำกี่ชั่วโมง สี่ห้ายี่สิบ สี่ห้า สี่ห้ายี่สิบ สามสิบ ใช่ไหม สามสิบ สิบสอง สามสิบสองชั่วโมง อาทิตย์ละสามสิบสองชั่วโมงนะคะ หนึ่งอาทิตย์สามสิบสองชั่วโมง วันละสี่ชั่วโมง แล้วก็แปดชั่วโมง ยี่สิบสี่ หกสิบ ไม่รู้ บวกไม่ถูก โอ้ย หัวสมองไม่ไปละ แกก็ถูกกันแหละ อาทิตย์ละสามสิบสอง สามสิบสองชั่วโมง วัน วันพุธเป็นวันหยุดนะคะ นี่เราจะไปทำงานแล้ว เหลืออีก ยี่สิบนาที เราจะออกไปทำงานแล้วนะ เราเตรียมพร้อมแล้ว ลืมอะไรเปล่าไม่รู้ วันนี้เราทำต้มข่าไก่นะคะ เลี้ยง เขาสั่งออเดอร์ต้มข่าไก่นะคะ สามเจ้า สี่เจ้า เดี๋ยวเราใส่หน้ากาก แล้วเราก็ไปทำงานนะคะ เดี๋ยวขอสักสามนาทีนะคะ ทำอะไรไหม ลืมทำอะไรไหม เดี๋ยวถอดปลั๊ก ถอดปลั๊ก บางครั้งรีดผ้า รีดผ้า แล้วลืมถอดปลั๊กนะคะ รีดผ้าเตารีด ต้องกลับมาใหม่นะคะ กลับมาปิดไฟถอดปลั๊กนะคะ ความ ความไม่เรียบร้อยของเรา ไฟไหม้บ้านนะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องอิตาลีชาแนลด้วยนะคะ แล้วเราจะพาอยากจะส่องการทำงานในร้านน่ะแต่มันทำไม่ได้เขาถึงเวลาทำงานปุ๊บเราไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลย คือต้องทำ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  ทำอย่างเดียวเลยครับทำตึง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 สี่ชั่วโมงเต็ม จะได้พักอีกตอนบ่ายสามนี่นะคะบ่ายสามหมดลูกค้า สตาร์ทงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลยนะ สิบเอ็ดโมงนี่คือทำงานอย่างเดียวเลยนะคะทำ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  ทำเตรียมเตรียมเตรียมเที่ยงปุ๊บอาหารเสร็จ ลูกค้าเข้า ลูกค้าเข้านี่ คนทำงานน่ะ พวกทำงานน่ะก็จะมากินข้าวเที่ยงแล้วก็เข้างานบ่ายโมงใช่ไหมช่วงนี้เราต้องให้ส่งอาหารให้ทัน พอหลังจากนั้นจะจะเป็นคนที่ไม่ทำงานเขาก็จะมากินช้าหน่อยมาเที่ยงมาบ่ายมาบ่ายโมงมาเที่ยงครึ่งมาบ่ายสองอย่างเงี้ย ก็วันนี้นี่ก็จะกินเรื่อยๆเรื่อยๆฝ่าจะเสร็จงานก็สี่โมงเย็นนะคะ แต่กลุ่มทำงานที่เข้าเลิกเที่ยง เข้างานบ่าย เราต้องทำอาหารให้ทันเขานะคะ สั่ง จ่ายจ่ายสองสองเมนูนะคะ สองเมนูสามเมนูกาแฟจบ ไวน์น้ำโค้ก ในตัวเลยนะคะสิบสิบสองยูโร รวมหมดนะคะ รวมทุกอย่างเลยค่าดื่มด้วยนะคะสิบสองยูโร อาหารสองชุดนะคะ เป็นอาหารจานแรก อาหารจานสอง คุ้มอะค่ะ แล้วก็วีโน่ แล้วก็ไวน์แดง ไวน์ขาว แล้วแต่สั่ง น้ำ น้ำ น้ำก๊าซ น้ำ ธรรมดา แล้วก็โค้ก ครบชุดนะคะ วันนี้เราทำอาหาร หลายอย่างนะคะ วันนี้มีอาหารแปดอย่างนะคะ หนึ่งวันเรามีอาหารแปดอย่าง ก็ อยากให้มาชิมนะคะ ไม่ใช่ร้านข้าวแกงอย่างบ้านเรานะคะ มันเป็นอาหารจานเดี่ยว อาหารจานเดี่ยวคือเป็นแบบไหนสั่ง ไม่ใช่ข้าวแกงอะเป็นอาหารทำไว้แล้วสี่อย่าง เมนูเมนูแรกสี่อย่างเมนูสองสี่อย่าง นั่งโต๊ะปุ๊บ ก็จะสั่งข้าวสั่งสปาเกตตี้สั่ง มักกะโรนีสั่ง บิ๊กช็อกโกลี่อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็ของ พวกหมูย่างไก่ย่างเนื้ออบเนื้อย่าง หมูทุกอย่างมีหมดเลยนะคะปลาทอดปลาย่าง แต่ไม่มีอาหารทะเลนะคะร้านเราไม่มีอาหารทะเลนะคะ ไปละไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีค่ะ